สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมตี๋เฮงนะครับในช่องติ Channel ตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับวันนี้มาเอาใจรถผู้บริหารนะครับ โตโยต้า Camry Extremo นะครับสวยๆ ราคาไม่แรงไม่ต้องเสียเงินดาวน์เป็นแสนประหยัดกว่าป้ายแดงหลายแสนเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดรอบคันกันเลย คันนี้นะครับให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ 2 ดวงมาแบบนี้สวยๆเลยกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะครับพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าเห็นเด่นชัดเลยนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้านะครับผมคู่หน้าเลยเซ็นเซอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยนะครับใครมองหารถสเปคนี้สเปคผู้บริหารผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้อย่างแน่นอนนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับกิ๊บๆเลยคันนี้นะครับสวยๆนะครับยางปี2022นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ดูนะครับ ข้างๆนะครับ สวยๆเลย Extremo เรารู้อยู่แล้วว่าความสวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ โตโยต้านะครับผมพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm เดี๋ยวเปิดภายในให้ชมกันเลย ภายในนะครับคุมโทนด้วยเบาะหนังนะครับ ตัดด้วยด้ายแดงนะครับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ ดูนะครับสวยๆนะครับโอ้โหคันนี้ครับพวงมาลัย multifunction พร้อมระบบ cruise control นะครับ คุมโทนด้วยเป็นลายลูกไม้แบบนี้นะครับ ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารราคาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูว่าราคาเสนอขายอยู่ที่เท่าไหร่ สักครู่นะครับ โตโยต้า Camry 2.0G Extremo นะครับ 779,000 นะครับ รถปี 2017 สวยๆเลยคันนี้ ใครมองหาอยู่รถผู้บริหารไม่ควรพลาดน็อตไม่มีขยับนะครับ รถใช้งานเช็คระยะตลอดเวลา เดี๋ยวเปิดห้องผู้โดยสารให้ชม นี่นะครับ สวยๆเลย ข้างใน กิ๊บกิ๊บ ด้านหลังมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ พร้อมเล่นลายลูกไม้ให้เห็นเด่นชัดเลย รับประกันนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อยู่ไหนในประเทศไทยรับรถได้หมดเลย สวยๆนะครับ 2.0G นะครับท็อปนะครับลูกค้า นี่เปิดด้านหลังให้ดูที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างขวางนะครับ เอี่ยมไม่เอี่ยมใหม่ไม่ใหม่ดูตรงนี้เอานะครับ รถแทบไม่ผ่านการใช้งานหนักๆมาเลยนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ กิ๊บกิ๊บนะครับ มองหา Camry ไว้ใช้งานรถสไตล์ผู้บริหารเซ็นเซอร์หลังให้มาพร้อมให้มาถึง 4 ตัวเลยนะครับ สวยๆเลย รับประกันบอดี้นะครับลูกค้าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถตั้งอยู่ที่เขตมีนบุรีเสรีไทยกรุงเทพมหานครนะครับ ใครสะดวกเข้ามาดูรถเข้ามาดูได้เลยนะครับ หรืออยากทราบรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวจัดให้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ ผ่อนเดือนมา 12,000 ลูกค้าไม่ต้องดาวด้วยนะครับหาที่ไหนได้ครับที่ไหนไม่มีที่นี่มีแน่นอนและได้ยางเป็นปีใหม่ด้วยเหตุผลที่ผมบอกว่าอะไรคือข้อดีของรถปลดระวางรถหน่วยงานนะครับพวกยางพวกห้องเครื่องพวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนี่คือข้อดีนะครับเราแทบไม่ต้องมาทำอะไรเลย ดูนะครับภายในนะครับคุมโทนสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ดูกันสักนิดหนึ่ง นี่เพื่อเป็นงานตัดสินใจนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องมาดูเปิด ว่าใหม่และกิฟแค่ไหนนะครับ สักครู่นะครับ นี่ ระบบโช้คนะครับด้านหน้าเปิดเป็นโช้คแบบนี้นะครับไม่ต้องมีตัวค้ำเลยแผงกันความร้อนยังใหม่อยู่เลยนะครับลูกค้าแทบบอกเลยว่ารถใช้งานแค่ตามระยะทางเท่านั้นนะครับ เครื่องสะอาดสะอาดใสๆจุดแต้มมาร์คสีโรงงานยังอยู่ครบนะครับ รถไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำใหม่แน่นอนรับประกันบอดี้นะครับเลขไมล์เดิมนะครับหากตรวจเช็คพบว่ารถเราเคยไม่เป็นอย่างที่ตี๋พูดไปยินดีรับซื้อคืนทุกกรณีนะครับสรุปรายละเอียดคร่าวๆอีกทีนึงครับ โตโยต้า Camry Extremo นะครับรถปี 2017 ราคา 779,000 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับชอบคันนี้รีบโทรมานะครับ 0611936264 ตี๋เฮงนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมและรับฟังคลิปผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ